เดี๋ยวผู้การครับที่กดนะที่ ช่วยกัน
ภูไข่
สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ
ขยับตามกันมาทีละสองพันสองพันดู
วันนี้พามาวัดสว่างอารมณ์นะคะพี่น้องค่ะมาเบิง
ดูสัญญาณมือ
แผงไข่เต็มเลยค่ะเพิ่นเอา
เดียว
ผู้โชคดีเขาเจ้ามา
หมดแล้วหมดเลยนะครับ
ถวายมาแก้บนเนาะค่ะเดี๋ยวพาขึ้นบนศาลาไป ไหว้พระเงินพระทองแล้วก็ไปขอ โชคขอลาภอ่างน้ำมนต์ตาทองงิ้วลายกันพี่น้องจ้า บูชาดอกไม้แล้วก็มา ไหว้พระกันค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาวัดสว่างอารมณ์เนาะจ้าพี่น้อง มาไหว้พระเงินพระทอง มา ปิดทองก่อนค่ะพี่น้องค่ะ ก่อนสิไปส่องอ่างน้ำมนต์เขาก็ มาทำบุญก่อนเนาะค่ะขอโชคขอลาภขอบุญบารมีของ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณสถานที่นี้เนาะค่ะพี่น้องจ้า มาขอโชคขอลาภตาทองงิ้วลายกันค่ะพี่น้องค่ะมาส่องอ่างน้ำมนต์เนาะค่ะเนาะ งวดประจำวันที่หนึ่งเดือนเจ็ดปีหกสี่เด้อค่ะพี่น้องเด้อเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ งวดวันที่หนึ่งเดือนเจ็ดจ้าพี่น้องจ้า เบิ่งในอ่างค่ะพี่น้อง พี่น้องเห็นเป็นเลขใดเนาะค่ะ สำหรับวิวันนี่ก็ข้างบนนี่สิเห็นเป็น เก้าศูนย์เจ็ด สี่ศูนย์สาม
เมื่อเสร็จแล้วพูดมาเนาะนะครับ
ข้างล่างนี่เป็นเลขหก
ก็ดอกไม้พร้อมปัจจัยเดินวนรอบพระธาตุเนาะ
เป็นเลขศูนย์ ศูนย์หกศูนย์แปดเป็นเลขศูนย์เป็นเลขแปด ตัวข้างบนเป็นเลขสี่ก็ได้เป็นเลขเก้าก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนำนะคะ พี่น้องว่าเป็นเลขใดเห็นเป็นเลขใดก็ จัดไปเลยค่ะพี่น้อง แล้วแต่มักแล้วแต่ชอบค่ะ ก็ตามที่เห็นนั่นเดี๋ยวขึ้นตัวเลขให้ค่ะพี่น้องค่ะ เก้าแปดเจ็ดก็ได้
เมื่อที่เราพูดมาท่องนะครับ
สี่ศูนย์สามก็ได้เก้าศูนย์เจ็ดก็ได้
ก็ดอกไม้พร้อมปัจจัยเดินรอบพระธาตุเนาะ
สองตัวข้างเอ่อล่างๆนี่สิเป็นศูนย์แปดก็ได้ศูนย์หกก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะ มักเลขใดชอบเลขใดก็แล้วแต่พี่น้องเด้อค่ะพี่น้องเด้อ บางคนก็ว่าตาดีได้ตาร้ายเสียเบิ่งอ่างเดียวกันแท้ๆคนหนึ่งเบิ่งเป็นเลขหนึ่งอีกคนหนึ่งเบิ่งเป็นเลขหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ เอาค่ะจ้ะพี่น้อง เบิ่งตัวเลขในอ่างแล้วก็เดี๋ยวสิมาล้วงข้องของโชคของลาภของเศรษฐีจ้ะพี่น้อง
นั่งไหว้ก่อนครับจุดธูปแล้วนั่งไหว้นั่งอธิษฐานก่อนเนาะ
ลูกแรกออกได้หกค่ะพี่น้องค่ะ
ท่านผู้ชมเติมน้ำบุญหนึ่งร้อยบาทก็มารับกำไรสิบสองราศีได้หนึ่งวงเนาะ
ลูกที่ท้องได้สาม
หรือถ้าบุญค่าน้ำค่าไฟชำระหนี้สงฆ์หนึ่งร้อยบาท ก็รับพญาเต่าเรือนได้หนึ่งองค์ครับ
ลูกที่สามได้ ศูนย์ค่ะพี่น้อง
ดอกไม้ได้สองมือเลยครับ
ยี่วันอาจสิเลี่ยงผิดนะคะพี่น้องเด้อ หกสามศูนย์ศูนย์สามหก
โยมที่จะมาสะเดาะเคราะห์
มันก็สิไปคืออยู่ในเลขในอ่างน้ำมนต์เนาะค่ะเนาะคล้ายๆกันค่ะ เดี๋ยวพาไหว้พระต่อค่ะพี่น้องค่ะ เข้าไปขอโชคขอลาภอ่างน้ำมนต์อ่าขอโชคขอลาภอ่างน้ำมนต์แล้วสิพาไปไหว้พระเงินพระทอง ผู้ใดมานี่ก็ต้องมาไหว้มาขอพรพระเงินพระทอง มาปิดทองก่อนค่ะพี่น้องค่ะ ก่อนสิไปส่องอ่างน้ำมนต์เขาก็มาทำบุญก่อนเนาะค่ะ ขอโชคขอลาภขอบุญบารมีขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณสถานที่นี้เนาะค่ะพี่น้องจ้า นี่ค่ะพระเงินพระทอง อันนี้เป็นหุ่นขี้ผึ้งอาจารย์เกจิดังๆทั้งหลายค่ะพี่น้อง ทางวัดเพิ่นสร้างขึ้นมาไว้เนาะจ้ะ องค์ใหญ่ๆนี่พระเงินพระทองขอพรขอโชคขอลาภผ่านช่องยายวันพาส่องเลขได้เด้อค่ะพี่น้อง ผู้ใดบ่มีโอกาสได้มาบ่มีโอกาสได้มากราบมาไหว้มาขอพรก็ขอได้เลยเด้อค่ะ เพิ่นว่าศักดิ์สิทธิ์หลาย ศักดิ์สิทธิ์ ทางด้านขอการงานขอธุรกิจสำเร็จ ขอโชคขอลาภก็ได้จ้ะพี่น้องจ้า เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ชมตัวเลขเดี๋ยวก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้ยายวันพาส่องเลขนำเด้อค่ะสิได้มีกำลังใจหา ตัวเลขหาแนวทางมาฝากมาตอนให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมค่ะพี่น้องค่ะขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณสถานที่แห่งนี้ จงดลบันดาลให้ เอฟ ซี ของยายวันมีความสุขความเจริญร่ำรวยทุกๆท่านเด้อค่ะ